You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
วันนี้เรามาพูดคุยกันกับพี่ทิพย์กันบ้างว่า แล้วเรื่องของรายหุ้นนะครับในฝั่งของแต่ละตัวที่พี่ทิพย์ cover เนี่ยนะครับเรามีผลประกอบการข้างหลังข้างหลัง คิว สี่ เป็นยังไงแล้วมองข้างหน้าเป็นยังไงสวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ
เชิญครับ
ค่ะก็วันนี้เรามีการ preview งบมานะคะในช่วงที่จะประกาศในในเดือนหน้าก็คือเป็นงบในไตรมาสสี่นะคะเอ่อสำหรับวันนี้เนี่ยจะขอพูดในส่วนของ Home Improvement ก่อนนะคะก็คือมีทั้งหมดสามบริษัทก็คือ DOHOME Global แล้วก็ Home Pro นะคะถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยกำไรนะคะเราประเมินไว้ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ล้านนะคะ ก็จะโตขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะในเชิงของ year on year ที่โตขึ้นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นการเติบโตนะคะมาจากส่วนของ DOHOME และ Global เป็นหลักนะคะอันนี้เป็นสองบริษัทที่ได้ประโยชน์จากในส่วนของราคาเหล็กที่ปรับเพิ่มขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานะคะค่อนข้างมากอันนี้สะท้อนมาในให้เราเห็นได้ในส่วนของ Same Store Sales Growth เลยนะคะในช่วงไตรมาสสามก็คือตัว DOHOME เองมี Same Store Sales Growth ในไตรมาสสามอยู่ที่ประมาณสักบวก สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Global เนี่ยประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในฝั่งของเอ่อเชิง Q on Q เนี่ยค่ะก็จะเป็นการฟื้นตัวที่ได้รับการฟื้นนะคะการประโยชน์จากในส่วนของเอ่อ earning ของ Home Pro นะคะเป็นหลักที่น่าจะได้ประโยชน์จากการคลายล็อกดาวน์นะคะแล้วก็ทำให้ rental business ของเขาเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะคะประกอบกับตัว Home Pro เองเนี่ยก็มีการทำ marketing event ที่อยู่ใน store นะคะซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะคะในช่วงไตรมาสสี่ก็คือมีสองครั้งนะคะเอ่อเราเรียกว่า Super Expo นะคะแล้วก็ในเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมนะคะทำให้ Same Store ของ Home Pro ในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยก็เทิร์นมาเป็นบวกนะคะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของที่เราจะเห็นโมเมนตัมเชิงบวกของ earning โดยภาพรวมของ Home Improvement ได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะส่วน outlook ในปีในไตรในไตรมาสหนึ่งนะคะเอ่อเราคิดว่าการฟื้นจากไตรมาสสี่จะยังคงมีต่อเนื่องเพราะว่าไตรมาสหนึ่งปกติก็จะเป็นฤดูการขายนะคะของกลุ่มสินค้าประเภทวัสดุก่อสร้างอยู่แล้วนะคะเป็น High Season อยู่แล้วของเอ่อการขายของ DOHOME แล้วก็ Global นะคะซึ่งทั้งสองบริษัทยังมีสัดส่วนยอดขายในกลุ่มนี้ค่อนข้างสูงนะคะมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ส่วน Home Pro เองนะคะก็เราก็มองว่าน่าจะได้ benefit จากส่วนของช็อปดีมีคืนนะคะก็เป็นคนที่ผู้บริโภคน่าจะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยนะคะก็ก็จะอยู่ในช่วงมกราถึงกลางเดือนกุมภานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย quarter on quarter growth เนี่ย momentum น่าจะยังมีนะคะแต่ว่า เราเองเนี่ยยังค่อนข้าง conservative ในมุมของ year on year เนื่องจากว่าฐานปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างได้ประโยชน์จากราคาเหล็กที่ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะทำให้เราคิดว่าสำหรับในในเชิงของ year on year ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มี growth หรือว่าอาจจะ soft ลงเล็กน้อยเล็กเล็กน้อยก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพสั้นๆ ส่วนภาพที่มองทั้งปีของปีนี้เนี่ยเราคิดว่าปีที่ใน earning ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยการเติบโตที่เด่นเนี่ยจะมาจากกลุ่ม DOHOME Global ซึ่งมีโฟกัสการขายอยู่ในต่างจังหวัดเป็นหลัก ในขณะที่ Home Pro เนี่ย สามารถทำได้แค่ flat เท่านั้นในเชิงของ year on year แต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราคิดว่า Home Pro ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถ turn ตัวเลขการ growth เนี่ยได้ค่อนข้างเด่นเมื่อเทียบกับอีก สอง บริษัทนะคะ เราประเมินตัว growth ของ Home Pro อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดู Home กับ Global อยู่ที่ประมาณ low single digit เท่านั้นนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เรามองแบบนี้เนี่ยอันที่หนึ่งเราคิดว่าการฟื้นตัวของการบริโภคเนี่ยน่าจะยังน่าจะเห็นได้ชัดนะคะ อันนี้ก็น่าสามารถอิงได้จากเรื่องของไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี growth forecast หรือว่า private consumption growth forecast นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็เป็นเรื่องของที่จะเราเราไม่ได้ expect ว่าจะมี full lockdown นะคะ ในขณะเดียวกันราคาเหล็กซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นสินค้ากลุ่มที่มี portion ค่อนข้างใหญ่ในในกลุ่มสินค้า construction material เนี่ยโดยภาพรวมจากที่เราได้ไปดูศึกษามาจากข้อมูลจากทางสภาอุดนะคะในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยก็มีการมองว่า demand ปีนี้ยังยังน่าจะมีเติบโตจากปีที่แล้ว เพียงแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยน่าจะ soft ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเพราะว่ามันก็จะมีแรงกดดันมาจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น property sector ในจีนหรือว่าราคา iron ore ที่คาดว่าจะมีการลดลงนะคะแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าสูงกว่าในปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นเรื่องของค่า freight เป็นหลัก อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆที่เราคิดว่าจะมี impact จากกลุ่ม Home Improvement ในปีนี้นะคะโดยสรุปนะคะอย่างที่เล่าไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าในในในมุมมองของเราเนี่ยเราเรามอง Home Pro ที่เป็นหุ้นเด่นนะคะเราก็เลือกเป็น Top Pick เพราะว่าเราเรามองเรื่องของการ growth เรามองเรื่องของ downside risk จากราคาเหล็กที่ค่อนข้างน้อยเป็นหลักค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับพี่ทิพย์ครับแล้วสมมุติว่าเราเริ่มเข้าสู่ในตอนนี้เราเข้าสู่ในไตรมาสหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ทิพย์คิดว่าตัวไหนน่าจะเด่นสุดในไตรมาสหนึ่งเช่น margin expansion หรือว่า same store sales growth แล้วถ้าให้เลือกตัวเดียวเอาตัวไหนครับเอาสั้นๆเลยไตรมาสหนึ่ง
ไตรมาสหนึ่งนะคะก็เออเราคิดว่าโอกาสที่ margin expansion เนี่ย global อาจจะมีมีโอกาสได้มาก เพราะว่าล่าสุดที่เราเห็นตัวเลข private consumption เนี่ยเออไม่ขอโทษ
อืม ครับ
private label เนี่ย portion เขาเติบโตได้ดีนะคะในช่วงไตรมาสสี่จากปกติเฉลี่ยเขาอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ก็กระชากขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ในช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในไตรมาสสี่เราคิดว่าโมเมนตัมเนี้ยจะต่อในไตรมาสหนึ่งก็อาจจะเป็น chance ที่ทำให้ช่วยอันที่หนึ่งลดผลกระทบจาก margin เหล็กที่ลดลง อันที่สองก็คือช่วย widen ตัว margin ให้ดีขึ้นได้ ถ้าดูจากประเด็นเรื่องของ margin ในระยะสั้นๆนะคะ
ครับแล้วในเชิงของ valuation นะครับ พี อี แต่ละตัวตอนนี้ตัวไหนถูกตัวไหนแพงครับพี่
ถ้าดูจากตารางที่ที่บอมโชว์นะคะ ถ้าเทียบกับ earn อี พี เอส ใน พี อี ในช่วงไตรไตร ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็จะเห็นว่า พี อี ของ ดูโฮม กับ Global relatively ก็จะต่ำกว่า Home Pro เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในกรอบประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกันนะคะ ก็ต้องถือว่ามีมี upside to target อยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าในมุมมองคือไม่ได้มองว่าถูกหรือแพงกว่ากันมากนักณตอนนี้ค่ะ
สมมุติว่าในกรณีที่อย่างที่เราบอกกันนะครับว่าเฮ้ยปีนี้สมมุติว่ามันสมมตินะสมมุติว่ามันมีการเลือกตั้งนะครับซึ่งรอบนี้มันก็จะมีการเลือกตั้งที่มันแตกต่างไปจากรอบที่ผ่านมานะครับที่เลือกสสสวนะครับรอบนี้ก็จะมีเลือกลงไปถึงโอ้ตั้งแต่ท้องถิ่นลงไปเลือกทุกอย่างหมดนะครับลงไปสเกลใหญ่เลยเนี่ยนะครับตัวไหนถ้าถ้ากำลังซื้อหรือว่าเม็ดเงินมันไหลเข้ามาเนี่ยพี่คิดว่าถ้าใช้เลือกสามตัวนี้ตัวไหนมันได้ประโยชน์สูงสุดครับ
อืมกำลังซื้อเนี่ยคือ คือถ้าเกิดว่ามองว่ามีการเลือกตั้งมีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็กำลังซื้อที่ได้เนี่ยจะไปอยู่ในต่างจังหวัดมากขึ้นไหม การผลักดันเรื่องของโครงการหรือว่าเกษตรกรในต่างจังหวัดเนี่ยมันก็อาจจะได้ประโยชน์จากฝั่งต่างจังหวัดก็จะมีดูโฮมกับ Global นี่แหละที่อาจจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้นะคะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มาต่อกันในสำหรับ sector ของทางพี่ปุ๊กันสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับก็วันนี้เรามีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของ spread weekly ปิโตนะครับเปิดปีมาเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของอินโดกับถ่านหินครับเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับ weekly weekly ปิโตก่อนแล้วกันนะครับก็ราคาน้ำมันเปิดปีมาเนี่ยก็ปรับขึ้นนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่ concern ในเรื่องของ impact ของ Omicron เนี่ยก่อน ต่อไอตัว global oil demand เนี่ยมันลดลงหลังจากที่ประชุม OPEC Plus เมื่อวันที่สี่เนี่ยตัดสินใจยังคงเพิ่มกำลังการผลิตนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไอตัว Omicron เนี่ย impact ต่อ global oil demand เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดแล้วก็สั้นนะครับโดยทาง OPEC Plus เนี่ยยังยืนว่าปีนี้เนี่ยไอตัว global oil demand เนี่ยจะยังอยู่ในระดับสัก สี่จุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันโดยภาพตรงนี้ราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ แปดสิบ เหรียญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงนี้ต่อไปได้ใน short term นะครับเพราะว่าเชื่อว่าในเรื่องของหน้าหนาวเนี่ย demand เนี่ยน่าจะทำให้ ยู เอส Oil Inventory Data ที่ออกมาเนี่ยยังคงปรับลดลงอยู่นะครับโดยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าราคาน้ำมันน่าจะยังยืนอยู่ในระดับสูง Quarter to date เนี่ยราคาน้ำมันยังเนื่องจากมันเพิ่งเริ่มต้นปีนะครับราคาน้ำมันก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบสักบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในส่วนของ spread ปิโตนะครับด้วยความที่ว่าราคานัฟท่าเนี่ยมันขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ demand เนี่ยยังค่อนข้างช่วงต้นปีเนี่ยยังไม่คำสั่งซื้อยังไม่ค่อยกลับมามากเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ spread เนี่ยของ olefin เนี่ยปรับลดลง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราเชื่อว่า
อืม
spread เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับในช่วงสองสัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าในเชิงของ demand เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาบ้างประกอบกับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการประกาศนะครับหยุดซ่อมบำรุงนะครับโรงงานแครกเกอร์นะครับ Olefin แครกเกอร์ใน ยู เอส นะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับในในช่วงไตรมาสแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าไอตัว global olefin market เนี่ยมันน่าจะตึงตัวขึ้นใน short term แต่อย่างไรก็ตามด้วย spread ที่มันลงมาเร็วมากในช่วงของไตรมาสสี่นะครับ quarter to date เนี่ยมันก็เลยในในเชิงของค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ยังต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ quarter สี่เนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับ เอช ดี พี อี แล้วก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ พี พี โดยในส่วนของ base aromatic นะครับ week เนี้ยเป็น week ที่สามนะครับที่เบนซีน พี เอ็กซ์ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และ สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่gasoline demand เนี่ยมันค่อนข้าง healthy มากในช่วงปลายปีนะครับต่อเนื่องต้นปีนะครับเราจะเห็นได้ว่า gasoline spread ตอนนี้มันสูงขึ้นไปเนี่ยถึง สิบห้าถึงสิบหก เหรียญ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย PET แล้วก็ พี ที เอ spread เนี่ยลดลง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเพิ่งมี start up นะครับไอ้โรงโรงงานใหญ่ๆเนี่ยในเดือน November ปลายปีที่แล้วก็คือเจ้อเจียงนะครับตัวนี้สี่ล้านตันก็เข้ามานะครับก็เลยทำให้ spread เนี่ยค่อยๆ soft ลงนะครับ quarter to date เนี่ย พี เอ็กซ์ เนี่ยหลังจากที่แย่มาเนี่ยเริ่ม rebound มา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่า PET margin เนี่ยหลังจากที่ไตรมาสที่แล้วดีนะครับก็เริ่มลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากกำลังการผลิตที่ขึ้นมาใหม่ ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่มีใครได้ประโยชน์นะครับมีแค่ไทยออยล์คนเดียวที่ได้ประโยชน์ในช่วงสั้นจากราคา พี เอ็กซ์ เบนซีนที่ปรับตัวดีขึ้น แต่ว่า ไอ วี แอล ก็ได้รับผลกระทบจาก Integrated PET พี ที เอ Spread ที่ลดลง ไอ อาร์ พี ซี พี ที ที จี ซี ก็ได้รับผลกระทบจากราคาโอเลฟิน และก็ spread โอเลฟินที่ลดลง เราเชื่อว่าในช่วงสั้นเนี่ยโอเลฟินน่าจะดีขึ้นได้บ้างนะครับในขณะที่ตัว aromatic เนี่ยน่าจะทรงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ off season ภาพรวมเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ
โอเคได้ครับมากันในประเด็นที่สองครับพี่ปุ๊เรื่องของตัวอินโดครับ
ในในส่วนของอินโดนีเซียนะครับคือล่าสุดเมื่อคืนข่าวเมื่อวานนี้นะครับก็คือประเทศอินโดนีเซียเนี่ยอนุญาตให้เรือนะครับที่บรรทุกถ่านหิน สิบสี่ ลำออกจากท่าได้นะครับถ้าในแง่ของ Authority มีการตรวจเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นการ easing นะครับตัว export ban ครั้งแรกหลังจากที่
แบน
introduce ไอตัวไอ export ban ไปเมื่อประมาณต้นปี เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขากลัวในเรื่องของปัญหาถ่านหินในประเทศเนี่ยมีการขาดแคลนนะครับแต่หลังจากที่มีการแบนไปประมาณสักสิบวันเนี่ยตัวสต็อกถ่านหินหน้าโรงไฟฟ้าที่ในในประเทศอินโดนีเซียเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาก็เลยมีการ easing ban ในเรื่องของการแบนการส่งออกตรงนี้นะครับเราในแง่ของของข่าวเนี่ยยังบอกว่าในแง่ของการยกเลิกเนี่ยพวกนี้ก็ยังมีโอกาสในอนาคตนะครับเขาก็กำลังดูกันอยู่ แล้วก็อาจจะมีการปรับโครงสร้างในเรื่องของภาษีส่งออกในระยะยาวด้วย ซึ่งจะมีการพิจารณากันต่อไปนะครับด้วยข่าวตรงนี้เนี่ยเรามีมุมมอง short term เนี่ย positive ต่อพวกผู้ประกอบการเหมืองถ่านหินนะครับก็คือหลักๆก็คือที่เรา cover ก็คือ BANPU สาเหตุเพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาถูกแบนเนี่ยนะครับการส่งออกเนี่ยเขาก็จะต้องส่งเขาก็เขาก็จะไม่สามารถ capture ไอ้ราคา ถ่านที่เพิ่มสูงขึ้นได้นะครับจากสภาพ demand supply ที่ตึงตึงตัวขึ้น แล้วก็ต้องไปขาย เจ็ดสิบ เหรียญนะครับในประเทศอินโดนีเซีย การที่เขามีการผ่อนคลายตรงนี้แล้วอาจจะยกเลิกเนี่ยน่าจะส่งผล sentiment เชิงบวกในช่วงสั้น เพราะว่า downside ต่อราคาขายเฉลี่ยของเขาเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับแต่ภาพในระยะกลางระยะยาวเนี่ยในแง่ของภาษีส่งออกเนี่ยตัวนี้มันอาจจะทำให้ในแง่ของ cost ของเขาเนี่ยเพื่อการส่งออกเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ประกอบกับ
อืม
ภาพ demand ใน outlook ใน long term ซึ่งถ่านเนี่ยก็จะโดน impact จากเรื่องของ อี เอส จี อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการที่ว่า
ครับ
competitiveness ของราคาเมื่อเมื่อเมื่อบวกเอ่อ export tax เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ่านเนี่ยก็จะดู relative แพงขึ้นเมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเรามองเป็น short term gain นะครับแต่ว่า long term เนี่ยอาจจะโดน
อืม
impact นะครับแต่ว่า long term เนี่ยก็คงคงไม่เร็วนะครับเพราะว่ากระบวนการการปรับภาษีเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นแบบ หก เดือน หนึ่ง ปีนะครับเราก็เลยยังคงแนะนำนะครับ outperform นะครับตัว BANPU แต่ว่าเป็น short term trade นะครับในแง่ของของ earning แล้วก็แนวโน้มของค่าเงินบาทที่อ่อนนะครับจะทำให้เขามี เอฟ เอ็กซ์ gain เข้ามา ตรงนี้เนี่ยก็ก็ target price อยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับก็ยังพอมี upside อยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคก็เป็น trading ระยะสั้นไปนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปูมากครับ
ครับ สวัสดี